ทีนี้ตุ้ยมาตุ้ยมา ตุ้ยมาครับ ดึงนะทีนี้ดึงให้อยู่ครับปล่อยให้นิ่งนะครับ รัตนากรนิดนึงครับเทพรัตนากรนิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
ซ้ายแน่ซ้ายแน่ผมเพื่อซ้ายแน่ โอ้โหโอ้
ได้ ได้
4 5 6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภททีมเรือเยาวชน ระหว่างทีมเรือพญานาคีฤทธิ์กับทีมเรือเทพรัตนากรผู้ชนะทีมเรือพญานาคีฤทธิ์
พญานาคี โอ้โห ดีแล้วครับท่าน ลูกทีมเป็นอะไรกัน
ครับ ตัดของ เกียรติต่างๆอาจารย์ ของเทพรัตนากร ได้รับการประนอม